สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะการดูดวงของช่องเราก็จะเน้นให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะครับแต่ผมดูด้วยความจริงจังนะครับนะดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าดีถ้าตรงรับไว้ถ้ารู้สึกไม่ตรงใจไม่ต้องรับอ่าไม่ต้องซีเรียสนะครับนะท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับภายในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับวันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ pick a card pick a deck เลือกกองไพ่เช่นเคยโดยมีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับมีกองที่หนึ่งสีแดงนะครับหลวงพ่อทันใจกองที่สองสีเหลืองพระขุนแผนแล้วก็กองที่สามสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อคำตอบที่โดนใจที่สุดแต่ถ้าอยากดูทุกกองเลยเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้นะและหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะครับชัดๆเลยนะตอนนี้นะมาดูกันนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี pick a card วันนี้นะครับนะคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้า Nine of Wands อืมเป็นพลังงานฝั่งเขาละไม่ต้องกังวล ห้าไม้เท้า Five of Wands มีความชุลมุนในความสัมพันธ์ใดๆอยู่หรือเปล่า ห้าเหรียญ Five of Pentacles ก็ดูจะเป็นฝั่งเขานะครับ อืม The Empress อืม คุณเนี่ยแหละ เขายกย่องคุณมาก เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายกย่องคุณมากแน่นอน The Hermit The Hermit มาทำไมเกี่ยวอะไร อะไรคือความสงบ อะไรคือการปลงหรือเปล่า Death เอาไม่ต้องกลัว Death นะครับ ดูแล้วก็เป็นฝั่งเขาอีกเช่นกัน เขากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณหรือไม่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาขยายความให้ ผมเห็นแล้วล่ะ เก้าถ้วย Nine of Cups ชัดเจน เขากำลังพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อเอาชนะใจคุณ สี่เหรียญ Four of Pentacles แปดเหรียญ Eight of Pentacles และ Judgment ชัดเจนมากคุณกองที่หนึ่งนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ชัดๆบอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากเขานิยมชมชอบชื่นชมคุณมากบางคนถึงขั้นยกย่องเลยไม่ว่าสถานะทางสังคมของคุณตัวจริงของคุณจะมีสถานะโปรไฟล์ดีกว่าเขาจริงๆมากๆหรือไม่หรือเป็นคนระดับเดียวกันเนี่ยแหละไล่ๆเลี่ยๆกันนะไม่ว่าจะโปรไฟล์ฐานะทางสังคมอะไรก็แล้วแต่เพียงแต่เขาจะดูจะยกย่องคุณมากๆในความรู้สึกของเขานะในความรู้สึกของเขาคุณนี่คือระดับ The Empress เลยนะครับไม่ธรรมดา นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าสามใบแรกจึงปรากฏขึ้นมาเป็นพลังงานฝั่งเขาที่เขาชื่นชมคุณแต่เขาจะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองอืม งงไหมหมายความว่าเขาชื่นชมคุณเขารู้สึกคุณสูงส่งจังน่ายกย่องจังดีจังอะไรแบบนี้แล้วก็ย้อนกลับมามองตัวเองไงว่าเขาอาจจะยังไม่น่าจะคู่ควรกับคุณณเวลานี้ทำไมเขาถึงตามคุณไม่ทันทำไมเขาถึงยังพัฒนาตัวเองได้ช้าทำไมเขาถึงยังติดหล่มบางอย่างอยู่อะไรประมาณนี้มีความเครียดความรู้สึกการแบกทุกข์หนักอืมเขาอยากใกล้ชิดคุณแต่เขารู้สึกเหมือนด้อยค่าตัวเองว่าเขายังไม่คู่ควรกับคุณ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวใดๆมากมายในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นสังคมส่วนตัวการงานใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะอยู่ในแวดวงที่ต้องใช้การแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นสูงต่อให้เขาไม่ได้คิดชิงดีชิงเด่นใครแต่ก็อาจจะมีคนอื่นที่คิดกับเขานะครับมีคนอื่นที่คิดแข่งขันกับเขาอะไรแบบนี้มีโอกาสทำงานที่การแข่งขันสูงเป็นไปได้หรือกำลังมีปัญหากดดันเรื่องการงานมีปัญหาเรื่องคนมากๆหรือแม้แต่โดนดูถูกจากคนรอบข้างอืมประมาณว่าคนรอบข้างอาจจะรู้ว่าเขาชอบคุณแล้วคนรอบข้างก็ดูถูกเขาว่าเอ้ยประมาณขออนุญาตใช้คำว่าอย่างแกนะนะจะไปชอบเขามันไม่ได้คู่ควรอะไรเดียมทำนองนี้เหมือนเขาโดนคนรอบข้างวิจารณ์ดูถูกมาแบบนี้นะครับบางทีเขาอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกแต่คนเราก็รู้อยู่บางทีมันนักดับฝันมันเยอะนะก็จะดูถูกดูแคลนเขาทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าต้อยต่ำเหลือเกินเมื่อเทียบกับคุณแต่อย่างไรก็แล้วแต่เขารู้สึกดีกับคุณแน่นอนเขารู้สึกดีกับคุณแต่เขากลับไปรู้สึกย่ำแย่กับตัวเองเพราะเกิดการเปรียบเทียบหรือแม้แต่ถูกกรอกหูถูกวิจารณ์จากคนรอบข้างมาแบบนี้นี่โดยลำดับนะ ทำให้ตอนนี้นี่ไง Hermit เขาพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆคล้ายๆคนเจียมตัวประมาณว่ายังไม่กล้าเผยตัวเผยใจอะไรกับคุณมากมายแต่เขาจะซุ่มเงียบเพื่อพัฒนาตัวเองนี่คือข้อดีของเขานักสู้ยอดนักสู้เลยนะ ซุ่มเงียบเพื่อพัฒนาตัวเองเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองและเพื่อคุณเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันจะได้ดีขึ้นกระเตื้องขึ้นแบบนี้อ่ะเอาใจไปเลยคนแบบนี้นะใจถึงจริงๆคนคนนี้ไม่ย่อท้อถ้าคุณพอจะรู้จักเขาบ้างคุณอาจจะให้กำลังใจเขาบ้างก็ได้ไม่ว่าจะโดยตรงโดยอ้อมนะเขากำลังจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อคุณอยู่แล้ว เขามองว่าคุณเป็นคนช่างเลือกขออนุญาตนี่ไม่ใช่คำตำหนิแต่เป็นการแนะนำตรงๆว่าการช่างเลือกไม่ใช่ความผิดคนเรามีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองเขามองคุณว่าเป็นคนช่างเลือกก็ไม่แปลกเพราะคุณก็มีความเพียบพร้อมสักขนาดนี้คุณก็ต้องเลือกสิ่งดีๆเลือกคนดีๆให้ตัวเองยิ่งทำให้เขามีไฟในการพัฒนาตัวเองตอนนี้เขาพยายามพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่เต็มอัตราศึกเลยเรียกว่าอะไรทำได้เขาจะทำให้มันดีขึ้นพัฒนาให้มันดีขึ้นทุกวันแบบนี้เขารักตัวเองมากขึ้นจากเดิมที่ทำนายไว้ว่าเขาอาจจะแคร์คำคนมากเกินไปกังวลกับคำดูถูกคำวิจารณ์ของคนมากเกินไปนับแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะไม่แคร์คำวิจารณ์ไม่แคร์คำคนเหล่านั้นใครจะดูถูกเขาก็ช่างเขาจะไม่สนอีกต่อไปแล้วเขาจะตั้งหน้าตั้งตาทำความดีพัฒนาตัวเองสร้างความเจริญให้ตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อคุณอะไรแบบนี้นะครับเอาตามจริงๆแล้วถ้าเขาทำพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อคุณเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็ได้ดีด้วยตัวเขาเองอยู่ดีนะครับการมีคุณเป็นแรงบันดาลใจถือว่าเป็น passion ที่ดีอย่างหนึ่ง คนคนนี้ทำนายอนาคตเขาไว้ได้เลยว่าเขามีโอกาสเติบโตได้จริงตามที่เขามุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าคุณรู้จักเขาอยู่แล้วดังกล่าวนะ ลองให้กำลังใจเขาเท่าที่ทำได้นะ คุณลองไปดูเอาเองว่า limit มันอยู่ตรงไหน ถ้าสนิทกันมากก็ให้กำลังใจตรงๆไปเลย แต่ถ้าแค่รู้จักเฉยๆหรือยังไม่สนิทอะไรมากก็อาจจะส่งกำลังใจทางอ้อมหรืออธิษฐานภาวนาเผื่อเขาก็ได้ทำนองนี้ คนคนนี้กำลังพยายามอยู่เพื่อถีบตัวเอง พัฒนาตัวเองขึ้นมาเพื่อเขาจะได้รู้สึกว่าเขาคู่ควรกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณนั้นช่างล้ำค่าเหลือเกินสำหรับเขา นี่คือความรู้สึกของเขาลึกๆชัดๆตอนนี้เลยนะครับ เขารู้สึกดีกับคุณนะ ย้ำนะ เขารู้สึกดีกับคุณมาก ยกย่องเชิดชูคุณมาก แต่เขาเคยรู้สึกด้อยค่าตัวเองจากคำคนอื่นนะการถูกดูถูก การถูกวิจารณ์แบบนี้ แต่วันนี้เขาลุกขึ้นมาสู้แล้ว เขาตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆ เรียกว่าเขาก็อยากเป็นความภาคภูมิใจของคุณเช่นกันนะครับ อนาคตคนนี้สดใส ขอให้คุณช่วยเป็นกำลังใจให้เขาเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เขารู้สึกดีกับคุณมาก และพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อคุณนะครับ ประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี pick a card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับนะ กับหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณตอนนี้ชัดๆ เออ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ สี่ไม้เท้า Four of Wands คุณเจอเขาจากงานมงคลหรือเปล่า เออ กิจกรรมที่มีความยินดีเฉลิมฉลองแบบนี้ใดๆก็แล้วแต่ The Star มีโอกาสที่คุณจะเป็นบุคคลมีชื่อเสียงหรือโดดเด่นในวงสังคมของคุณ หรือไม่งั้นก็คือเป็นคนหล่อคนสวยก็ได้ เป็นคนโดดเด่นได้ นะครับ แล้วก็ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เขามองคุณหรูหรามาก <laughs> ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะใช้ชีวิตยังไงก็แล้วแต่ แต่ในสายตาเขาคุณดูแพงอ่ะ เออ ดูแพงมากความราชินีเหรียญ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวม ถ้าคุณผู้ชายมาดูก็สลับฝั่งเป็นตัวคุณได้ไม่ต้องแยกชายหญิงนะครับ ดูแพงนะ คุณดูแพงในสายตาเขาเก้าดาบ Nine of Swords เขารู้สึกว่าเขาเทียบคุณไม่ได้เลย นี่ไม่ใช่การอิจฉานะ แต่หมายความว่าความเป็นความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เหมือนเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ แต่ก็ชื่นชมคุณอะไรแบบเนี้ย อืม สองดาบ Two of Swords ทางเลือกในชีวิตที่กำลังจะเข้ามา ไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณนะครับ อืม The Fool อืม จะมีความบันเทิงล้านลาความสบายใจเกิดขึ้นฝั่งไหน เดี๋ยวมาดูกันนะ Strength โอ้โห ไม่ธรรมดา ถ้าคนคนนี้มีโอกาสรู้จักคุณ มีโอกาสสนิทสนมกัน เขาจะยอมคุณมาก The Magician และผมว่าเกิดขึ้นได้ ราวปาฏิหาริย์อ่า มีโอกาสสนิทกันกับคนคนนี้ หรือสนิทกันแล้วด้วยเหอะตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าพลังงานจะตรงไหมนะ Temperance ในที่สุดคุณทั้งคู่จะมีความสมน้ำสมเนื้อกัน เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้ อ่าผ้าคีริ้วห่อทองหรือเปล่า The Chariot คุณจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนาเติบโตไปด้วยกันได้ถ้าต้องการโอเค คุณกองที่สองมาขยายความกันเลยนะครับเขารู้สึกยังไงกับคุณชัดๆเลยตอนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณ ใบแรกออกมาเป็นเรื่องความเฉลิมฉลองยินดีเลยผมทำนายว่าคุณกับเขามีโอกาสพบปะกันจากงานมงคลงานเฉลิมฉลองใดๆหรือมีความยินดีใดๆร่วมกันจึงเกิดมิตรภาพอันดีใช่หรือไม่ใช่ประมาณนี้ถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่ไพ่มาอย่างนี้ผมทำนายอย่างนี้มีโอกาสที่คุณกับเขาจะรู้จักกันมาจากงานมงคล งานเฉลิมฉลองใดๆก็แล้วแต่หรือเพื่อนฝูงแนะนำมาก็ได้เช่นกันอ่าจากการสังสรรค์ใดๆก็ได้ คุณมีความเป็นดาวเด่นในสังคมนะเขามองคุณว่าคุณโดดเด่นคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นจริงๆหรือมีชื่อเสียงจริงๆก็ได้การมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเพราะแทบทุกคนเรามีสื่อในมือจะออกสื่อยังไงก็ได้ถ้าคุณมีความสามารถโดดเด่นหรือบุคลิกดีหน้าตาหล่อสวยคุณก็เด่นดังได้ไม่ยากคุณเข้าข่ายเดอะสตาร์แบบนี้แต่เอาจริงๆไพ่แบบนี้พลังงานรวมแบบนี้บางทีก็สลับฝั่งเป็นเขาได้เช่นกันเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมของเขาได้เช่นกันเป็นไปได้ว่าคนโดดเด่นสองคนมาเจอกันในงานมงคลอ่า แล้วก็ยังไงต่อไป ในสายตาเขาเขาชื่นชมคุณมากคุณดูหรูหราดูแพงดูไฮโซมากในสายตาเขาไม่ว่าตัวจริงคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่บางคนอาจจะแย้งว่าเฮ้ยฉันใช้ชีวิตสมถะไม่ได้หรูหราอะไรก็อาจจะหมายความว่าคุณดูสวยดูแพงถ้าคุณผู้ชายก็ดูหล่อเท่ดูลุคแบบแพงอ่ะดูหรูหราดูเป็นคุณชายดูเป็นคุณหญิงแบบนี้ได้นะครับบางทีเราไม่ได้ใช้แต่งตัวไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรแต่คนอื่นเขามองว่าเราดูแพงเองโดยธรรมชาติมันมีออร่ามีราศีบางอย่างก็ได้เช่นกันนะ การที่เขามองว่าคุณดูแพงดูสวยสง่าดูหล่อเท่อะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงทำให้เขาเกิดการเปรียบเทียบกับตัวเขาเองเขารู้สึกว่าตัวเขาเองยังไม่ดีพอที่จะเข้ามาหาคุณเออคนคนนี้มีโอกาสที่อยากจะทำความรู้จักกับคุณมากกว่านี้แต่เขายังคิดว่าเขาดีไม่พอที่จะเข้าหาคุณแต่หารู้ไหมว่าเขาว่าดีพอๆกับคุณเผลอๆนะขออนุญาตนะบางคนเรียกว่าดีเทียบเท่ากันเลยในโปรไฟล์แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมองตัวเองในแง่อาจกดตัวเองหรือว่ามองตัวเองต้อยต่ำไปนิดนึงทั้งที่ในสังคมจริงๆแล้วบางทีมันเทียบกันไม่ได้เหมือนกับคนหนึ่งทำอาชีพหนึ่งวงการหนึ่งอีกคนทำอาชีพหนึ่งอีกวงการหนึ่งต่างคนต่างเด่นในวงการของตัวเองอย่างเงี้ยอืม ตอนนี้เขาลังเลมากเลยว่าเขาจะเดินหน้าเข้าสานสัมพันธ์กับคุณดีหรือว่าจะถอยตอนนี้ดีแต่ผมเชื่อว่าเขาจะเดินหน้าเข้ามาสานสัมพันธ์และจะพยายามพัฒนาทุกวิถีทางเพื่อสานสัมพันธ์กับคุณให้ได้นะครับพลังงานตอนนี้เป็นแบบนี้เขารู้สึกดีกับคุณมากแต่เขาก็ทำให้เขารู้สึกกังวลว่าเออคนที่ดูดีมากๆระดับคุณระดับราชินีเหรียญเนี่ยเขาจะเข้าหาคุณไหวไหมเอาจริงๆผมว่าไหวเออ The Star มาเนี่ยคุณโดดเด่นก็จริงแต่ผมก็มองว่าเขาก็โดดเด่นไม่แพ้คุณนะเอาจริงนะ และเมื่อเขากลับไปทบทวนมาอย่างรอบคอบอย่างดีอย่างถี่ถ้วนแล้วเขาเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นความมั่นใจเขาเริ่มกลับมาไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่อาจจะมีกองเชียร์รอบข้างคนแวดล้อมหรือแม้แต่ถ้าเขารู้จักเพื่อนของคุณรู้จักญาติคุณเขาอาจได้กำลังใจจากเพื่อนคุณจากญาติคุณเป็นไปได้แบบลับๆเพื่อนคุณญาติคุณอาจจะเชียร์เขาอยู่ลับๆบอกเฮ้ยสู้ๆอะไรแบบนี้เธอก็ไม่ได้แย่นะมาเลยมาเลยมารู้จักเพื่อนฉันมารู้จักลูกฉันหลานฉันอะไรแบบนี้เป็นไปได้เป็นไปได้ที่ญาติของคุณหรือเพื่อนของคุณแอบคอยเชียร์คอยเป็นกองเชียร์ให้เขาอยู่เงียบๆโดยที่คุณอาจจะไม่รู้เลย ถ้าเขาเข้าถึงตัวคุณได้เมื่อไหร่นะถ้าความสัมพันธ์สนิทสนมกันมากขึ้นเมื่อไหร่เขาจะยอมคุณมากและเขาจะยอมเปิดเผยความรู้สึกทุกอย่างที่เขารู้สึกในใจของเขาที่แอบเก็บไว้นานให้คุณได้รับรู้อย่างแน่นอนคนคนนี้ยอมมาก Strength สิงโตมาขนาดนี้คุณจะเอาเขาอยู่หมัดเออชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้บอกอะไรเชื่อหมดทำนองนี้ไม่ได้เวอร์วันนี้ว่าไปตามไพ่นะเออ Strength มาขนาดนี้สิงโตน่ารักแล้วก็ The Magician ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเกิดขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อราวปาฏิหาริย์ไม่ว่าคุณจะเคยสนใจเขาไหมคุณจะชอบเขาไหมก็แล้วแต่บางทีอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจกันมากมายแค่ทักทายกันโดยมารยาทในงานสังคมงานเลี้ยงดังกล่าวหรือเพื่อนฝูงแนะนำมาดังกล่าวทำให้รู้จักกันคร่าวๆแต่มันจะมีเหตุการณ์ราวปาฏิหาริย์บางอย่างที่เขาเองก็เกิดความกล้าขึ้นมาและคุณจู่ๆก็เริ่มสนใจเขาขึ้นมามีโอกาสสานสัมพันธ์กันสูงมาก คำแนะนำจากไพ่ก็คือให้ใช้การ ทำตัวตามปกติวางตัวตามปกติไม่ต้องพยายามวิ่งเข้าหาเขาแล้วส่วนเขาก็ไม่ได้พยายามวิ่งเข้าหาคุณเพียงแต่เหมือนกับต่างคนต่าง balance ชีวิตตัวเองแล้วเจอจุดลงตัวที่พอดีทำให้เกิดความเข้ากันได้โดยอัตโนมัติเริ่มต้นมาดีขนาดนี้เขาเองเขามีคุณสมบัติไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณในทางปฏิบัติผมมองว่าคุณสองคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้าขากันได้ดีมีความเหมาะสมกันต่อให้ไม่ได้เป็นคู่ครองกันนะก็จะเป็นคู่หูคู่ buddy เพื่อนสนิทที่น่ารักอีกคู่หนึ่งเลยแต่ถ้าจะพัฒนาไปถึงขั้นคู่รักคู่ครองได้ก็จะพัฒนาไปได้อย่างดีเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยแบบว่าเออเธอกับฉันคิดตรงกันชอบเหมือนกันจริตคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกันชอบอะไรเหมือนๆกันแบบนี้เป็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขาก็ดังกล่าวนะเขามองคุณดูดีดูแพงดูสง่างามมากโดยที่เขาเองก็ลืมไปว่าเขาเองก็ดูดีดูสง่างามไม่แพ้คุณเขาอาจจะด้อยค่าตัวเองไปนิดนึงแต่ในที่สุดมันจะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดให้คุณกับเขาได้มีโอกาสสนิทสนมกันมากขึ้นเอาคอยดูพลังงานมาแบบนี้ผมทายแบบนี้นะชัดๆตามไพ่จะมีอะไรเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์แบบนึกไม่ถึงจู่ๆจะสดสนใจกันขึ้นมาแล้วก็มีบางอย่างทำให้ปรับจูนเข้าหากันได้และความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นโดยลำดับประมาณนี้คุณกองที่สองเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ชัดๆก็ดังกล่าวนะรู้สึกดีแล้วก็มีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยกองสองนี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ pick a card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะในหัวข้อเขารู้สึกอย่างไรกับคุณชัดๆเลยนะเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ชัดๆเขารู้สึกยังไงกับคุณคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ เจ็ดถ้วย Seven of Cups อือการมีตัวเลือกของใครกันเนี่ยฝั่งไหนเนี่ยราชินีถ้วย Queen of Cups ผมรู้แล้วเขามีตัวเลือกเยอะแต่เขามองมาที่คุณอ่า The High Priestess คุณเป็นราชินีถ้วยที่มีความมีเสน่ห์ด้วยไม่ใช่ราชินีถ้วยแบบติ๋มๆเงียบๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ The Devil อือหือ เสน่ห์ของคุณไปปลุก Devil ในตัวเขารู้เปล่า <laughs> อ่ากล่องนี้น่าสนใจอ่า Wheel of Fortune เขารู้สึกโชคดีจังที่ได้พบคุณอ่าหรือมีโอกาสใกล้ชิดคุณ ถ้าบางคนไปไหนตอนไหนกันแล้วก็อันนั้นเป็นกรณีพิเศษค่อยว่ากันอ่า หกไม้เท้า Six of Wands อ่าเขารู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่เข้าหาคุณและน่าจะพิชิตใจคุณได้ แปดไม้เท้า Eight of Wands เขาเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้จะก้าวหน้าไปด้วยดีหากมีโอกาสได้คุยกันอย่างสม่ำเสมอหรือเปิดใจ สามถ้วยโอ้โหความยินดีรออยู่ครับผมนะสามถ้วยคนชูถ้วยเฉลิมฉลองความยินดีรออยู่ผมว่าคุณกับเขามีโอกาสคบหากันนะ แต่เดี๋ยวจะได้เร็วช้าเร็วแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเออโอเคชัดเจนเจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดขึ้นจะค่อยไปค่อยไปนะ แต่สำเร็จแน่นอน The Sun มาการันตีขนาดนี้ไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนสถานะเป็นอย่างไรคำถามนี้ที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบอกเลยว่าเขารู้สึกดีกับคุณและมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่หูคู่รักที่ดีได้อยู่ที่คุณจะตกลงกันเลยว่าจะคบกันสถานะไหนมาขยายความกันคุณกองที่สาม เจ็ดถ้วยมาชัดเจนฝั่งเขาแน่นอนเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกมากเป็นคนที่มีเสน่ห์ใช้ได้หรือคารมคมคายรูปหล่อหรือจะสวยก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับเอาเป็นว่าเขามีตัวเลือกเยอะมีคนอยากเข้าหาเขาเยอะประมาณนี้แต่เขาก็โฟกัสมาที่คุณ คุณดูมีความน่ารักอ่อนโยนน่าทนุถนอม แบบราชินีถ้วยแต่คุณไม่ใช่ราชินีถ้วยที่เงียบๆหยิมๆติ๋มๆคุณมีความ High Priestess ด้วย เสน่ห์แซ่บๆคุณมีความแซ่บในตัวคุณเป็นราชินีถ้วยที่มีความแซ่บอ่ะลองนึกภาพตามแล้วกันเออบางทีคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณมีความแซ่บอยู่คุณอาจจะมีหลายบุคลิกหลายโหมดเช่นอยู่กับเพื่อนเป็นอย่างหนึ่งอยู่กับผู้ปกครองอยู่กับพ่อแม่เป็นอย่างหนึ่งอยู่กับสังคมอยู่กับผู้ใหญ่เป็นอย่างหนึ่งอยู่กับที่ทำงานเป็นอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้จะเรียกว่าปรับตัวตามกาลเทศะก็ได้ซึ่งคุณมีมุมแซบอยู่คุณรู้ตัวไหม <laughs> และเขาก็มองเห็นมุมแซบของคุณไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือโดยตั้งใจก็แล้วแต่มันจะมีจังหวะที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเฮ้ยคุณมันแซบซ่อนรูปอะไรแบบนี้ความแซบของคุณปลุก Devil ในตัวเขาให้ตื่นขึ้นมาเจ้า Devil นี่ถ้าเราคุมมันได้มันจะเป็นเสน่ห์ชั้นเลิศเลยนะแต่ถ้าเผลอถูก Devil ครอบงำเราก็จะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาบริหาร Devil บริหารเสน่ห์ให้ดีนี่ชี้ช่องกันขนาดนี้เลยเชียวนะคุณมีเสน่ห์คุณมีความแซบซ่อนรูปอยู่ ไม่ใช่ทุกคนจะได้เห็นความแซ่บของคุณคุณรู้จักกาลเทศะคุณวางตัวดีและเขาเห็นความแซ่บของคุณไปเห็นกันยังไงเนี่ยเอ๊ะชักสงสัยเดี๋ยวนะเออ อาจจะเป็นเขามี connection เกี่ยวกับคุณหรือเปล่าเออมีเพื่อนสนิทร่วมกันไหมเคยไปปาร์ตี้ด้วยกันไหมแบบนี้นะ เออไพ่บอกชัดว่าเขาเคยเห็นด้านแซ่บของคุณน่ะหรือแซ่บกันไปแล้วประทานโทษขออภัย เอ่อ Wheel of Fortune เขารู้สึกโชคดีจังเลยที่ได้รู้จักคุณได้เจอคุณ เขามั่นใจว่าจะพิชิตใจคุณได้อ่า แล้วก็เขาเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนายืนยาวไปด้วยกันไปได้ไกลอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่การคบหาแบบฉาบฉวยถึงเขาจะมีตัวเลือกเยอะมีเสน่ห์เยอะมองคุณในความแซ่บของคุณแต่เขาอยากจริงจังนะคนนี้อืมนี่คือความรู้สึกของเขาเลยนะตอนนี้ชัดๆเลยนะครับ เขาคาดหวังไปถึงการมีความยินดีร่วมกันเลย ไม่ใช่หวังแค่ความสุขชั่วข้ามคืนหรือความสุขชั่วแวบถ้าคุณไปเจออะไรแบบนั้นแสดงว่าไม่ใช่แล้วล่ะนะอาจจะลองโฟกัสใหม่ที่คนอื่นดูแต่ถ้าเขาคนนี้มีลักษณะดังกล่าวคือดูมีเสน่ห์ดูมีความแซ่บไม่แพ้กันแล้วก็ มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คนนี้ดีคนนี้คบได้พลังงานดีขนาดนี้คบได้แน่นอนแล้วเจ็ดเหรียญเนี่ยแสดงชัดเจนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆถึงเขาจะดูแซ่บดูมีเสน่ห์อะไรก็แล้วแต่คุณเองก็ด้วยนะแต่เป็นคนแซ่บทั้งคู่มาเจอกันก็แล้วแต่แต่ว่าความเจ็ดเหรียญนี่บอกว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้แบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติบโตจะไม่รีบร้อนโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าคุณจะสนิทสนมกันขนาดไหนแล้วก็แล้วแต่แต่ว่าในความสัมพันธ์เชิงลึกทางใจอ่ะจะค่อยๆเติบโตจะค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆศึกษากันไปอะไรแบบนี้แล้วก็ The Sun ปิดท้ายสรุปความสัมพันธ์นี้ดีแน่นอนไม่ว่าคุณกับเขาจะตกลงคบหากันในสถานะอะไรอย่างน้อยที่สุดจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้อย่างมากๆถ้าต่างคนต่างมีคู่แล้วอ่าก็ขอให้ซื่อสัตย์ต่อคู่ของตัวเองและเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แบบนี้มีความยินดีเรื่องอื่นๆร่วมกันเช่นการงานการเงินธุรกิจอะไรแบบนี้ได้เช่นกันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักเสมอไปแต่ถ้าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างโสดไม่มีพันธะจริงๆ เป็นคู่ครองกันได้เลยทายให้แบบนี้เลย สามถ้วยเจ็ดเหรียญความยินดีขนาดนี้โอ้โหใบอื่นก็ดีแล้วก็ต่างคนต่างมีเสน่ห์ล้นเหลือมาเจอกันขนาดนี้ The Sun ปิดท้ายขนาดนี้รอดยากครับลงเอยกันแน่ๆถ้าต่างคนต่างโสดต่างคนต่างไม่มีพันธะจริงๆนะอืมถ้ามีพันธะแล้วก็ขอให้ระงับจิตระงับใจเว้นช่องห่างเว้นระยะห่างไว้เป็นแค่เพื่อนพอแต่ถ้าไม่มีพันธะใดๆโสดสนิททั้งคู่คบกันได้เลยคู่นี้ผมทายให้เขารู้สึกกับคุณยังไงตอนนี้ชัดๆเลยนะเขารู้สึกดีกับคุณมากอยากเข้าหาคุณมากอยากคบหาแบบจริงจังประมาณนี้ตรงไม่ตรงรับไว้ลองดูได้การดูดวงของผมคำทำนายนี้ไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้แต่สามารถเป็นกำลังใจหรือใช้เป็นแนวทางได้นะครับประมาณนี้ผมย้ำเสมอนะก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับกองสามนะพลังงานดีเป็นพิเศษผมเชียร์กองนี้เป็นพิเศษโอเคขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันมาได้ในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณขอบคุณมากๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ